Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะ ช่วงที่เทคนิคดีๆ มีเพียบเลยค่ะกับ On the Tee แล้วก็ On the Green นั่นเองนะคะ ใครที่อยากบอกว่าเฮ้ยฝึกตีไกลเขาต้องฝึกเทคนิคอะไรบ้างต้องฟังรวมไปถึงใครอยากจะลดสกอร์
อืม
อันนี้ก็ต้องฟังเลย
อืม
ซึ่งวันนี้ค่ะ On the Tee และ On the Green เป็นของโปรเชนหมดเลยอ่ะอืม
อ่านะโปรเชนเหมารวมนะทั้ง On the Tee และ
ค่ะ
On the Green นะโดย On the Tee เนี่ยโปรเชนมาในชื่อตอนที่อ่าเรียกว่าเทคนิคพิชิต Fairway Wood นะเป็นเทคนิคที่พูดถึงความแตกต่างนะว่าระหว่างการตี
ค่ะ
Fairway Wood กับเหล็กนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
ส่วน On the Green นะโปรเชนก็มาในตอนที่ชื่อว่าแม่ชื่อคล้ายๆกันเลย
คล้ายกัน
เทคนิคพิชิต Links Course อ่า
อ๋อ
Links Course คืออะไรนะสมัยนี้มี
ค่ะ
Links Course ที่ประเทศไทยแล้วมีหลายสนามเลยนะ
ค่ะ
วิธีการพิชิต Links Course เนี่ยทำอย่างไรโปรเชนมีคำตอบครับ
โอ้โห ถ้ามีคำตอบเยอะขนาดนี้นะคะ
อืม
อย่ารอช้าค่ะ ไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล
จากการสำรวจนะครับนักกอล์ฟ หนึ่งพัน คน จากคำถามที่ว่าไม้กอล์ฟไม้ไหนในถุงเป็นไม้ที่ตียากที่สุด ไม่น่าเชื่อนะครับว่านักกอล์ฟถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือนักกอล์ฟ หกร้อยเก้าสิบ คน ตอบว่า แฟร์เวย์วูด เมื่อค้นตอบว่าทำไมหัวไม้ แฟร์เวย์วูด ถึงเป็นไม้ที่ตียากที่สุดในถุง ก็พบว่านักกอล์ฟหลายๆคนนะครับนำความรู้สึกในการตีเหล็ก และตีหัวไม้ไฮบริดมาใช้กับการตีหัวไม้ แฟร์เวย์วูด นั่นเอง วันนี้ผมจึงอยากนำเสนอทุกแง่มุม และเทคนิคที่จะทำให้เราสามารถพิชิตหัวไม้ที่ตียากที่สุดในถุงไปได้ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหัวไม้ แฟร์เวย์วูด นั้นแตกต่างจากหัวไม้ไฮบริด ประเด็นนี้นะครับ เป็นสิ่งที่นักกอล์ฟมือใหม่ๆ หลายๆท่านเข้าใจผิดอยู่เสมอว่าหัวไม้ไฮบริดนั้นคือ แฟร์เวย์วูด หรือมีการตีที่ใกล้เคียงกับ แฟร์เวย์วูด แต่จริงๆแล้วทั้งสองไม้นั้นแตกต่างกันในหลายๆจุด ตั้งแต่องศาของหน้าไม้ที่แตกต่างกัน ความยาวที่แตกต่างกันอยู่มากพอสมควร มุมเข้าปะทะในการตีก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการตีย่อมแตกต่างกันแน่นอน ข้อต่อมานะครับ เราต้องจำไว้เสมอว่าก่อนที่เราจะหยิบหัวไม้แฟร์เวย์วูดขึ้นมาตี เราต้องเลือกใช้มันในสถานการณ์ที่ถูกต้อง เพราะแฟร์เวย์วูดจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีพื้นที่ในการตีออกไปที่โล่งและไม่ต้องตีข้ามสิ่งกีดขวาง เพราะแฟร์เวย์วูดมีวิถีลูกที่ต่ำนะครับ การตีข้ามต้นไม้หรือการตีข้ามสิ่งกีดขวางย่อมทำได้ยาก ถ้าอยู่ในสถานการณ์นี้แนะนำให้หาอุปกรณ์ชิ้นอื่น เลือกที่จะตีข้ามอุปสรรคนั้นไปดีกว่า มาถึงเทคนิคสำหรับการตีหัวไม้แฟร์เวย์วูดกันนะครับ อย่างแรกนั่นก็คือการยืนที่กว้างกว่าปกติ การยืนที่กว้างขึ้น ข้อนี้หลายคนอาจทราบกันดีนะครับ แต่ขนาดของความกว้างนั้น จุดเช็คที่ดีที่สุดนั้นก็คือ ให้ความกว้างของเท้าเท่ากับหัวไหล่ทั้งสองข้างของเรานั่นเอง ข้อต่อมานะครับ นั่นก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งลูกมาอยู่ที่เท้าซ้ายมากกว่าการตีเหล็ก ที่ต้องเอาลูกมาไว้เท้าซ้ายก็เพราะว่าเราต้องการมุมเข้าปะทะที่แตกต่างกับเหล็กที่จะมีมุมเข้าปะทะเป็นแบบกดลงแต่หัวไม้แฟร์เวย์วูดนั้นเราต้องการมุมเข้าปะทะในลักษณะที่เสยขึ้นเล็กน้อยทำให้เราต้องเลื่อนตำแหน่งลูกมาอยู่ที่เท้าซ้ายมากกว่าข้อต่อมานะครับนั่นก็คือการตีหัวไม้แฟร์เวย์วูดเราจะต้องมีการปล่อยมุมข้อมือให้คลายเร็วขึ้นข้อนี้สำคัญมากนะครับเพราะด้วยความที่แฟร์เวย์วูดเป็นไม้ที่ยาวกว่าเหล็กทำให้ก้านเกิดการงอได้มากกว่าเหล็กในขณะก่อนที่ไม้จะเข้าปะทะลูกเมื่อก้านมีการงอมากกว่าแต่ทั้งแฟร์เวย์วูดและเหล็กต้องตีบนพื้นหญ้าเหมือนกันทำให้มุมข้อมือของแฟร์เวย์วูดจำเป็นจะต้องคลายออกให้มากกว่าข้อสุดท้ายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จำเป็นมากๆเช่นกันนั่นก็คือเรื่องของ plane swing แฟร์เวย์วูดนั้นจะต้องมี plane swing ที่แบนกว่าการตีเหล็กเพราะความยาวของหัวไม้แฟร์เวย์วูดนั้นนะครับมากกว่าการตีเหล็กนักกอล์ฟเลยจำเป็นจะต้อง set up ให้ตัวตรงมากขึ้นเมื่อตัวตรงเราจึงจำเป็นต้อง backswing ให้ plane แบนลงเพื่อชดเชยนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งนะครับการเข้าปะทะลูกในมุมเสยเล็กน้อยของแฟร์เวย์วูดที่แตกต่างกับเหล็กที่จะเป็นมุมเข้าปะทะแบบกดลงก็ทำให้ระนาบของ swing ที่แบนจะเหมาะสมกับการตีแฟร์เวย์วูดมากกว่าด้วยนี่เป็นทั้งหมด สี่ ข้อนะครับที่ทำให้เราสามารถพิชิตหัวไม้แฟร์เวย์วูดไปได้แต่ก่อนที่จะนำทั้ง สี่ วิธีไปลองใช้สำคัญที่สุดต้องทำความเข้าใจให้กับตัวเองก่อนว่าแฟร์เวย์วูด กับเหล็กหรือแฟร์เวย์วูดกับไฮบริดมีความแตกต่างกันยังไงและมีการตีที่แตกต่างกันยังไงเมื่อเข้าใจหลักการที่ผมกล่าวมาข้างต้นแล้วบางทีเราอาจไม่ต้องหยิบเทคนิคทั้ง สี่ ข้อมาเพื่อพยายามทำเลยก็ได้ร่างกายของเราอาจจะชดเชยความเข้าใจนั้นด้วยวิธีในแบบของตัวเอง
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล
ในปัจจุบันประเทศไทยนะครับหันมาสร้างสนามกอล์ฟแบบ links course กันมากขึ้นและสนามกอล์ฟทั่วโลกนะครับก็หันมาทำสนามแบบ links course มากเป็นประวัติการณ์หลายคนรวมทั้งผมในอดีตนะครับมักคิดว่าสนาม links course เป็นสนามที่ตีง่ายๆต้นไม้น้อยๆแฟร์เวย์กว้างๆกรีนใหญ่ๆแต่จริงๆแล้วภายใต้ความกว้างใหญ่นั้นมีพิษสงอยู่มากมายวันนี้ผมจะมาขอนำเสนอถึงความยากที่เรามองไม่เห็นของสนามแบบ links course และกลวิธีนะครับที่จะทำให้เราเอาชนะสนามลักษณะนี้ไปได้ความยากอย่างแรกนะครับของสนาม links course นั่นก็คือความกว้างที่เราดูว่าง่ายนั่นเองความกว้างของแฟร์เวย์นะครับที่เราเห็นว่ามันดูกว้างใหญ่เหลือเกินแต่สนามแบบ links course ออกแบบมาให้แฟร์เวย์มีลักษณะสูงต่ำไม่เท่ากันพื้นที่เรียบๆนั้นหาได้น้อยมากในสนามแบบ links course และที่สำคัญนะครับความที่แฟร์เวย์ของสนาม links course ค่อนข้างแข็งกว่าแฟร์เวย์สนามกอล์ฟปกติทำให้ลูกตกแล้ววิ่งไกลแม้เราจะตีไปวางในพื้นที่กว้างได้แล้ว แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ เพราะเนินต่างๆบวกกับแฟร์เวย์ที่แข็ง อาจทำให้เราเข้าไปอยู่ในจุดอุปสรรคจากการวางตัวมาดีๆได้เช่นกัน อย่างที่สองนั้นคือลมครับ ลมกับสนาม links course นั้นมาคู่กัน นอกจากสนาม links course มักจะไปสร้างอยู่ในบริเวณที่มีลมแรงแล้วด้วยความที่สนาม links course มีต้นไม้ที่น้อย ก็ทำให้ลมเหล่านั้นมีผลกระทบกลับมายังการเล่นของเราได้มากเข้าไปอีก เพราะไม่มีแนวต้นไม้ในการป้องกันลมไว้เลย เทคนิคง่ายๆในการพิชิตลมเพื่อตีขึ้นกรีนของสนาม links course ก็คือ ถ้าตีตามลมนะครับ นอกจากจะให้ทดเหล็กขึ้นมาตามความแรงของลมแล้ว ให้เราเลือกที่จะตีให้โด่งที่สุด แต่ไม่ใช่โด่ง เพื่อเราจะได้ตีได้ระยะเหล็กนั้นไกลขึ้นนะครับ แต่โด่งเพื่อให้ลูกตกหยุดมากขึ้น เพราะการตีตามลมจะทำให้สปินของลูกลดลง เมื่อลูกตกบนกรีนแล้ว ลูกอาจจะวิ่งแรงมาก เราจึงต้องตีโด่ง เพื่อให้ลูกตกแล้ววิ่งน้อยที่สุด ถ้าตีทวนลมนะครับ ก็ให้เพิ่มเหล็กขึ้นมาเพื่อชดเชยระยะการตีที่จะหายไปจากลมที่แรงนั่นเอง หรือนักกอล์ฟอาชีพนะครับ มักจะเลือกที่จะตี punch shot ให้ลูกต่ำลง เพื่อให้ลมมีผลต่อการตีน้อยที่สุด แต่ลูกต่ำๆนะครับ เราก็ต้องเผื่อการวิ่งไว้ด้วยเช่นเดียวกัน การหาจุดตกของการเล่นลูกแบบนี้ จึงเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆ ส่วนลูกขวางลมนะครับ เราต้องกล้าที่จะเผื่อซ้ายเผื่อขวาตามลมเหล่านั้น กล้าในที่นี้นะครับ คือกล้าที่จะเล็งออกไปขอบกรีน หรือเล็งออกไปนอกกรีนกันเลยทีเดียว เพราะลมที่แรงมีผลกระทบต่อลูกได้เยอะมากๆ ส่วนเรื่องของการตี fade ตี draw สู้ลมนั้นตัดไปได้เลยครับ เพราะลมที่แรงของสนาม links course ทำให้เราคาดการณ์ปริมาณการเผื่อลมได้ยากอยู่แล้ว แต่ถ้าต้องมาเผื่อการตี fade ตี draw สู้กับลมไปอีก มันจะยิ่งเป็นช็อตที่เล่นได้ยากมากๆ ข้อที่สามนะครับนั่นคือขนาดของกรีนที่ใหญ่ นักกอล์ฟหลายคนเห็นกรีนใหญ่แล้วชอบนะครับ เพราะทำให้เราตี on ได้ง่าย แต่สำหรับนักกอล์ฟอาชีพ กรีนที่ใหญ่นั้นเมื่อตี on ผิดจุดมันยากกว่าการตีระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หลาซะอีก ค่าเฉลี่ยของกรีนในสนามปกติอยู่ที่ความกว้าง ยี่สิบสอง หลา แต่ค่าเฉลี่ยของกรีนสนาม links course มีความกว้างอยู่ที่ หกสิบ หลา เพราะฉะนั้นวิธีเลือกการเล่นแบบวิ่งเข้าไป อาจคือทางเลือกที่ดีที่สุดในการเล่นสนามแบบ links course เพราะยิ่งลูกโด่งมากเท่าไหร่นะครับปัญหาจากลมที่แรงนั้นก็จะยิ่งมีผลกับการเล่นของเรามากขึ้นด้วยเช่นกัน การเล่นลูก chip and run หรือการตี punch shot แล้วให้ลูกวิ่งเข้าไป เป็นช็อตที่จำเป็นมากๆที่เราต้องฝึกซ้อมก่อนมาลงเล่นในสนาม links course นี่คือทั้งหมดนะครับที่ผมรวบรวมมาของการพิชิตสนาม links course สนามประเภทนี้แม้จะเป็นสนามที่ดูผ่านๆแล้วเล่นง่ายมากๆ เพราะทุกอย่างนั้นกว้างและใหญ่โตไปหมดแต่สนาม links course เป็นสนามที่ทำสกอร์ของนักกอล์ฟอาชีพพังง่ายที่สุดเช่นกัน แต่สำหรับผมนะครับ ผมว่าการมีสนามแบบนี้มันก็ทำให้กอล์ฟมีเสน่ห์ไปอีกแบบ การต่อสู้และการมีเป้าหมายในแบบที่แตกต่างออกไปนี้เอง อาจทำให้เจ้าของสนามหลาย ๆ ที่ทั่วโลก หันมาสร้างสนามแบบ links course กันมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
โอ้โห เรียกว่าเป็นเทคนิคดีๆที่เข้าใจง่ายๆเลยนะค่ะ
อืม ใช่ครับ ก็สำหรับเทคนิคพิชิต แฟร์เวย์ วูดเนี่ยนะโปรเชนก็บอกว่ามีเทคนิคง่ายๆดังนี้นะครับหนึ่งคือยืนกว้างกว่าการตีเหล็กนะครับสองลูกมาอยู่เท้าซ้ายมากกว่าการตีเหล็กนะครับสามคือปล่อยมุมข้อมือให้คลายเร็วกว่าเหล็ก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ swing plane ของอันที่สี่นะ swing plane ของแฟร์เวย์วูดเนี่ยจะต้องเอ่อตื้นกว่าเหล็กนั่นเองนะครับ
คือจดแค่สี่ข้อนี้แล้วเอาไปฝึกใช้
ตีได้
โอ้โหง่ายๆเลยนะ
คือแฟร์เวย์วูดเนี่ยเป็นเป็นหัวไม้ที่นักกอล์ฟสมัครเล่นหลายคนเนี่ยตีกันไม่ได้
ค่ะ
มีปัญหา
อืม
เอ๊ะต้องตีเหมือน driver หรือเปล่า ตีเหมือนเหล็กหรือเปล่า
ค่ะ
เนี่ยวันนี้โปรเชนมาบอกแล้ว เออตีอย่างนี้นะสี่ข้อนี้ตีได้แน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ ลองใช้ดูนะ ไม่ได้เยอะเลย
อืม
แค่ฝึกแค่นี้เอง
ใช่ครับ
และสำหรับ On the Green ล่ะคะ
On the green นะครับก็เป็นการพิชิต links course นะอย่างที่เรียนไปนะครับ
ค่ะ
ก็มี สาม ข้อหลักๆคือดังนี้นะครับหนึ่งเนี่ยคือพิษสงจากความกว้างของแฟร์เวย์นะครับ links course แฟร์เวย์จะกว้างก็จริง แต่ว่าแข็งแล้วก็พื้นไม่เรียบ ลูกตกแล้วก็จะกระเด้งหนีเข้า rough เป็นประจำ อันที่ สอง คือสนาม links course จะอยู่ตามริมทะเลนะลมจะแรงแล้วก็ต้นไม้จะน้อยด้วยนะครับอันที่
ค่ะ อืม
สาม ก็คือขนาดของกรีนที่ใหญ่เหมาะกับการเล่นลูกวิ่งเข้าหาธง ถ้าเกิดว่าตีโยนเข้าหาธงเหมือนสนามทั่วไปเนี่ยไม่ได้นะ ต้องเล่นอย่างที่โปรเชนบอกเลยตกแล้ววิ่งเข้าไปนะครับ
ค่ะ นี่อ่ะง่ายๆเลย อย่างแรกเราก็มีสี่ข้อให้จด
อืม
อย่างหลังเราก็มีอีกแค่สามข้อเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นจดง่ายๆแบบนี้แหละจำง่ายแล้วไปฝึกดูนะคะ
อืม อืมครับ
หวังว่าแต่ละคนจะมีการพัฒนาฝีมือที่ดีขึ้นกับรายการของเรา เราจะโตไปพร้อมๆกันเอ
อ่าแน่นอนโอ้โหสโลแกนสโลแกนอ่า
อ <laughs> สโลแกนดูดีเลยทีเดียวนะคะ จดให้ทันก่อนละกัน ถ้าไม่ทันดูย้อนหลังได้ในเอ่อ Facebook ของเรานะคะเอาล่ะ
ใช่ครับ
แต่ช่วงนี้พักเบรกก่อนดีกว่าให้แต่ละคนไปจดไปฝึกกันนะคะ ช่วงหน้าเราจะพาไปเที่ยวเออแต่พาไปเที่ยวที่ไหนมีอะไรเกี่ยวกับกอล์ฟบ้าง
อืม
ต้องรอติดตามค่ะ
ครับผม